การทดสอบหาขีดความเหลวของดิน ลิควิดลิมิต วิธีการทดสอบหาขีดจำกัดความเหลว หมายถึง ปริมาณความชื้นที่น้อยที่สุดในดินที่ทำให้ดินสามารถไหลตัวได้ด้วยน้ำหนักของตัวเอง หรือถ้าพิจารณาจากรูปแสดงสถานภาพของดิน ก็จะเป็นขีดจำกัดที่เปลี่ยนจากของเหลวเป็นพลาสติก สามารถหาค่าได้กับดินที่มีความเชื่อมแน่น ความชื้นของมวลดินที่เมื่อเตรียมดินลงในถ้วยเคาะ โดยมีรอยบากมาตรฐานแล้วเคาะได้ ยี่สิบห้า ครั้ง รอยบากนั้นจะเคลื่อนมาบรรจบกันยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร พอดีซึ่งเท่ากับความชื้น ณ จุดที่กำลังของดินเท่ากับ ยี่สิบห้ากรัมต่อตารางเซนติเมตร โดยเทียบไว้ว่าการเคาะแต่ละครั้ง เท่ากับหน่วยแรงเฉือนที่กระทำต่อมวลดิน มีค่าประมาณ หนึ่ง กรัมต่อตารางเซนติเมตร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกขอบข่ายในการทดสอบหาขีดความเหลวของดิน Liquid Limit ได้ สอง เพื่อศึกษาและเข้าใจพฤติกรรมของดิน บ่งบอกระดับความชื้นที่ดินเริ่มเปลี่ยนสถานะจากกึ่งของแข็งไปเป็นของไหล สาม วิเคราะห์และจำแนกประเภทของดินได้ มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบคือ เอ เอส ที เอ็ม ดี สี่สามหนึ่งแปด ขีดเก้าสาม Test Method for Liquid Limit Plastic Limit and Plasticity Index of Soil วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทดสอบ น้ำกลั่นและกระบอกฉีดน้ำกลั่น ตัวอย่างดินที่ใช้ในการทดสอบ ตะแกรงมาตรฐานเบอร์ สี่สิบ เครื่องทดสอบหาขีดจำกัดความเหลวตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี สี่สามหนึ่งแปด พร้อมเครื่องมือปาดร่องดิน ชามกระเบื้องพร้อมมีดปาดดิน เครื่องชั่งชนิดอ่านได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม กระป๋องเก็บตัวอย่างดิน ตู้อบที่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ได้ หนึ่งร้อยสิบบวกลบห้า องศาเซลเซียส ขั้นตอนในการทดสอบ นำดินตัวอย่างที่เตรียมไว้มาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ สี่สิบ ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม นำดินที่ร่อนเสร็จแล้วมาชั่งให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม นำดินที่เตรียมไว้ใส่ในถ้วยกระเบื้องเคลือบ แล้วใส่น้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร หรือในปริมาณที่ไม่เหนียวจนเกินไป แล้วผสมให้เข้ากัน เตรียมอุปกรณ์ชุดทดสอบ ให้ความสูงของก้นจานอยู่สูงกว่าพื้นรอง หนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร โดยใช้ด้ามของเครื่องมือปาดร่องดินวัด ทำการปรับปุ่มเลื่อนต่างๆให้แน่น แล้วใช้มีดปาดดิน ตักดินใส่ในจาน แล้วปาดให้เรียบ โดยให้ความหนาของดินตรงกลางประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ในการหาค่า Liquid Limit จะนับจำนวนครั้งการเคาะที่ ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วดินไหลมาชนกันเป็นระยะ หนึ่งส่วนสอง นิ้วพอดีนั้นทำได้ยาก จึงได้มีการกำหนดจำนวนการเคาะครั้งแรกและครั้งต่อๆไป เพื่อความสะดวกตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี สี่สามหนึ่งแปด ดังนี้ จำนวนการเคาะครั้งที่หนึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ครั้ง จำนวนการเคาะครั้งที่สองประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง จำนวนการเคาะครั้งที่สามประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ครั้ง เมื่อได้จำนวนการเคาะตามที่กำหนด และดินไหลมาชนกันเป็นระยะ หนึ่งส่วนสอง นิ้วแล้ว ทำการตักดินเฉพาะตรงที่ดินไหลมาชนกัน โดยใช้มีดปาดดินตัดดินให้ขนานกัน โดยให้ระยะห่างพอดีกับระยะที่ดินไหลมาชนกันนี้ แล้วจึงตัดหัวตัดท้ายของรอยตัดขาดนี้ให้แนวตั้งฉากกัน นำดินที่ถูกตักใส่ในกระป๋องอบดิน ชั่งน้ำหนักดินกับกระป๋อง นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศาเซลเซียส จนแห้ง ประมาณไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วชั่งหาน้ำหนักดินแห้ง คำนวณหาปริมาณน้ำในดินของตัวอย่างแต่ละชุดต่อไป นำดินที่เหลือในจานออก แล้วนำกลับไปผสมกับดินที่เหลืออยู่ในถ้วยเคลือบ โดยเติมน้ำทีละน้อย ผสมเข้ากันให้ทั่ว ทำความสะอาดจานของชุดทดสอบ มีดปาดร่องดิน มีดปาดดินให้สะอาด อย่าให้มีเศษดินติดอยู่ เพื่อที่จะทำการทดสอบครั้งต่อไป ให้ดำเนินการทดสอบเหมือนเดิม โดยการเคาะแล้วทำให้ดินเคลื่อนตัวสัมผัสกันเป็นระยะ หนึ่งนิ้วครึ่ง จะต้องอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งเท่านั้น ข้อควรระวัง หนึ่ง ดินที่จะนำมาใช้ในการทดสอบ ควรจะต้องผสมน้ำให้ซึมเข้าถึงเนื้อดินอย่างทั่วถึง สำหรับดินอ่อนกรุงเทพ อาจจะต้องทิ้งไว้โดยผสมน้ำแล้วปิดภาชนะไว้เป็นเวลาหนึ่งคืน สอง ระยะยกของถ้วยทองเหลืองจะต้องได้มาตรฐาน ดังนั้นควรทำการตรวจสอบก่อนการทดสอบทุกครั้ง สาม ให้วางเครื่องมือการทดสอบกับพื้นราบทุกครั้งในขณะหมุนเครื่อง ห้ามใช้มืออุ้มเครื่องขึ้นเพื่อหมุนทดสอบ สี่ ห้ามผสมตัวอย่างกับน้ำในถ้วยทองเหลืองกระทะของเครื่องทดสอบ แต่ให้ผสมตัวอย่างในถ้วยกระเบื้องเคลือบ สรุปผลการทดสอบและข้อเสนอแนะ การทราบสถานภาพของดินในขณะนั้นว่าอยู่ในสภาวะกึ่งของแข็งพลาสติก โดยดูจากค่าความชื้นในธรรมชาติเปรียบเทียบกับขอบเขตการเปลี่ยนแปลงสถานะ และในกรณีที่ตัวอย่างทรายปนมาก ให้หาค่า plastic limit ก่อน liquid limit ถ้าเป็น non plastic จะได้ไม่ต้องทดสอบหาค่า liquid limit